どこでもドア。
ครูแท้ไม่ต้องการศิษย์ผมชอบคำกล่าวนี้ เมื่อศิษย์พร้อมครูจะปรากฏ เมื่อศิษย์บรรลุครูจะสูญสลายจากไปอย่างไร้ร่องรอย ครูไม่เพียงเลือกศิษย์แต่ศิษย์ก็เลือกครูด้วยเช่นกัน เราต่างเลือกกันและกัน ในสุดยอดงานวรรณกรรมอมตะของกิมยง ก็เรื่องระบือในใจเราก๊วยเจ๋งตัวละครเอกในมังกรหยกคือ ถือเป็นพระเอกที่แหกขนบของพระเอกทั้งปวงในโลกวรรณกรรม เช่นเดียวกับโนบิตะในโดราเอมอน เขาไม่ใช่คนฉลาดไม่มีบุคลิกของความองอาจสง่างาม มีเพียงความล่ำสันบึกบึนทนแดดฝนและมือเท้า เป็นเด็กโง่ที่หากเปรียบกับคนธรรมดาแล้วก็ยังโง่กว่าสามส่วน แถมพอตื่นเต้นตื่นตระหนก มือไม้ก็ปั่นป่วนลนลาน เป็นคำกล่าวของกัวเต็งอักอาจารย์ ของคนแรกในวัยเยาว์ของเขา ในวัยเยาว์ก๊วยเจ๋งมีอาจารย์ถึงเจ็ดคน ทั้งเจ็ดคนเป็นชาวยุทธแดนตงง้วนภาคกลางที่รวมกลุ่มกันในชื่อ เจ็ดประหลาดกังหนำ ทั้งเจ็ดต่างเชี่ยวชาญคนละวิชา แต่ละวิชาล้วนเป็นวิชากำลังภายในที่มีเอกลักษณ์หนึ่งในเจ็ดชิงตายไปก่อน เหลืออยู่ทั้งหก เหลืออยู่หก ทั้งหกคนจึงทุ่มเทสอนวิชาตนให้ก๊วยเจ๋ง หกวิชาเรียนพร้อมกันเด็กโง่งมคนหนึ่งจะเรียนยังไงไว้ เวลาผ่านไปสิบแปดปีเขาก็กลับไม่ก้าวหน้าสักวิชา ครูผู้เฒ่าทั้งทั้งหก ถอนใจท้อแท้เต็มที่ก๊วยเจ๋งเติบโตในทุ่งหญ้ามองโก ครูคนที่เจ็ดเป็นนักยิงธนูมองโกชื่อเจอเป ตอนเด็กๆก๊วยเจ๋ง เคยช่วยชีวิต เขาเอาไว้ เจอเปตอบแทนโดยรับเป็นลูกศิษย์คู่กับเชลุย บุตรชายคนเล็กของเจงกิสข่าน วิชายิงธนูของก๊วยเจ๋งกับเยี่ยมยอดเจอเป ภาคภูมิใจในศิษย์คนนี้มากแต่เจ็ดประหลาดกังน้ำกลับไม่พอใจที่เขาฝึกวิชาครูมองโกได้ แต่กลับฝึกวิชาของครูตงง้วนไม่ได้ ศึกข้ามชาติสถาบันจึงเกิดขึ้นในใจที่ใจแคบ เคล็ดวิชายิงธนูคือศิลป์ คือสิ้นคิดจึงเหมาะอย่างยิ่งกับคนไม่ฉลาด ไอ คิว น้อยอย่างก๊วยเจ๋งนี่เป็นสิ่งที่อาจารย์ทั้งเจ็ดไม่เข้าใจวันหนึ่งก๊วยเจ๋งก็ได้รับน้ำใจจากนักพรตเบ้งเง็กช่วยสอนการนั่งสมาธิและเดินลมปราณให้เป็นเวลานานนับปีก๊วยเจ๋งก็พัฒนากำลังภายในรองรับกำลังภายนอกทั้งหกวิชาได้สำเร็จเมื่อจิตใจสงบลมปราณก่อเกิด การไล่เรียงเคล็ดสำหรับสำคัญของแต่ละวิชาจึงสำเร็จความไม่ฉลาดของอาจารย์ทั้งหกคือมุ่งยัดทนานให้เคี้ยวกลืนมากกว่าจะสอน learn how to learn เหตุใดคนโง่งมอย่างก๊วยเจ๋งจึงเป็นที่รักของอึ้งยงหญิงสาวผู้ชาญฉลาด คนหนึ่งใน ไอ คิว ต่ำคนหนึ่ง ไอ คิว สูงดูแล้วช่างขัดกันท่ามกลางสายตาช่างตัดสินของคนรอบข้างรวมทั้งอึ้งเอียซือบิดาของอึ้งยงเด็กหนุ่ม กับหญิงสาวสองคนหาได้แยแสสนใจไม่รักของคนสองคนงดงามเกินสมองคนจะคิดคำนวณเข้าใจได้ครูคนสำคัญที่พลิกผันชีวิตก๊วยเจ๋งกลับเป็นอึ้งชิกงหัวหน้าพรรคกยาจกหรือ ซี อี โอ ของเหล่าขอทานซึ่งไม่ค่อยจะอยู่ประจำสำนักปล่อยให้สมาชิกพรรควิ่งไล่ตามหาตัวมาแก้ปัญหาในพรรคทั้งเรื่อง อั้งชิกงเป็นคนรักอิสระเสรีและนิสัยเสียชอบกินของอร่อยถ้ามีแฝงตัวตามเหล่าชั้นเลิศก็ไปเดินเล่นชิมของอร่อยที่ห้องเครื่องในตำหนัก อึ้งยงอาศัยข้อนี้ทำอาหารสุดพิสดารแลกเปลี่ยนกับการถ่ายทอดวิชาให้ก๊วยเจ๋ง อั้งชิกงแพ้ทางในรสมือนางจึงยอมสอนสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรให้เด็กหนุ่มโง่โง่ผู้นี้ตลอดชีวิตอั้งชิกงเกียจค้านการรับศิษย์ไม่ใช่ว่าสอนไม่เป็นหากแต่ไม่มีใครคู่ควรให้สอนสิบแปดฝ่ามือพิชิตมังกรเป็นวิชาร้ายกาจ ใช้ช่วยคนก็ได้ใช้เบียดเบียนคนก็ได้จะสอนให้ผู้ใดย่อมไม่อาจสอนได้โดยง่ายแต่เหตุใดอั้งชิกงจึงยอมสอนก๊วยเจ๋งโดยง่ายแหละก็ข้อนี้แหละย่อมไม่ใช่การแลกเปลี่ยนกับอาหารอร่อยฝีมืออึ้งยงเท่านั้นในตอนต้นเรื่องก่อนที่จะพบกับอึ้งยงก๊วยเจ๋งถูกเจงกิสข่านจับมั่นกับบุตรีเสียก่อนกลายเป็นพันธะที่ดิ้นหลุดยาก หากจะแต่งงานกับอึ้งยงในตอนท้ายเรื่องนั้นเขาได้รับคำสั่งจากเจงกิสข่านให้บุกตีเมืองซามาคันเมืองหนึ่งในอุซเบกิสถานซึ่งบุกตียากมากเพราะได้เปรียบทางชัยภูมิด้วยสติปัญญาอันชาญฉลาดของอึ้งยง จึงช่วยวางกลยุทธ์ให้ก๊วยเจ๋งบุกเอาชนะเมืองนี้ได้สำเร็จ จึงประทานรางวัลให้ก๊วยเจ๋งทูลขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างอาศัยโอกาสนี้ล่ะขอถอนมั่นซะเลยอึ้งยงรีบบอกขณะที่ก๊วยเจ๋งกำลังจะเข้าไปเฝ้าเจงกิสข่านเพื่อขอถอนมั่นเขากลับพบว่าชาวเมืองชาคันกำลังถูกทหารกองมองโกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อย่างเหี้ยมโหดนี่เป็นกลยุทธ์และประเพณีของเจงกิสข่านในยามทำศึกหากเมืองใดยอมแพ้แต่โดยดีก็รอดไปแต่หากเมืองใดต่อต้านจะถูกฆ่าเพื่อให้เกิด ข่าวลือชวนสยองไปยังเมืองรอบด้านคล้ายกับเป็นการส่งสารเตือนว่าให้คิดดีๆก่อนจะต่อต้านทัพมองโกก๊วยเจ๋งใช้โอกาสนี้ทูลขอให้ละเว้นชีวิตชาวเมืองทั้งหมดเมื่อเจงกิสข่านไม่พึงพอใจแต่ก็ไม่อาจเสียสัจจะได้ชีวิตชาวเมืองชาคังชามาคาชามาคันจึงรอดพ้นจาก น้ำมือเพราะน้ำใจเปี่ยมคุณภาพของเขา ที่นึกถึงเพื่อนมนุษย์ก่อนประโยชน์ส่วนตัว คือการไม่ได้แต่งงานครองคู่กับอึ้งยง นักวิจารณ์วรรณกรรมหลายคนล้วนกล่าวว่าก๊วยเจ๋งนั้นโง่ แต่ก็เปี่ยมไปด้วยคุณธรรมอันซื่อสัตย์ซื่อ เขาเป็นคนดีหาที่หายากในโลกของความเป็นจริงแม้ มีคนเช่นนี้อยู่จริง ก็คงยากที่จะอยู่รอดในท่ามกลางโลกียชน อาจเพราะเขาเป็นคนเช่นนี้ อึ้งยงจึงรักอย่างสุดหัวใจ คน ไอ คิว สูง ควรพิจารณาคน ไอ คิว สูงเอาไว้นะ อี คิว สูงเอาไว้นะ อาจเพราะว่าเขาเป็นคนเช่นนี้ อังชิกงจึงเรียกเขาว่าศิษย์รัก ถ่ายทอดวิชาให้หมดไส้หมดพุงทุกกระบวนท่าไม่หวงแหนเขาไม่ปรารถนาจะมีศิษย์และไม่ได้กังวลว่าจะไม่มีผู้สืบทอด สิ่งที่เขากังวลมากก็คือคนดีที่หายากแต่โง่เขลาเช่นนี้ จะตายเสียก่อนจะทำประโยชน์อย่างสมคุณค่าที่ได้เกิดมาบนโลกนี้ทั้งที่ก๊วยเจ๋งและอึ้งยงทุ่มเทชีวิตปกครองปกป้องเมืองเซียงหยางมณฑลหูเป่ยอันเป็นด่านสำคัญที่หากถูกตีแตกเมื่อใด ราชวงศ์ซ่งก็เป็นอันจบสิ้นทันทีในที่สุดวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม หนึ่งสองเจ็ดสาม กุบไลข่าน หลานของเจงกิสข่านก็นำทัพมองโกตีเมืองเซียงหยาง จนราชวงศ์ซ่งถึงกาลอวสานเป็นการเริ่มต้นศักราชแห่งราชวงศ์หยวน ก๊วยเจ๋งและอึ้งยงเสียชีวิตในศึกสงครามนั้น เขียนมายกทั้งอั้งชิกงรับเป็นศิษย์มาคุยกับนักเรียนซึ่งทำหน้าที่เป็นครูอยู่หลายครั้ง ครูบางคนอยากมีศิษย์เยอะเพื่อหารายได้ ครูบางคนอยากมีศิษย์เรียนเก่งเฉพาะฉลาดเพราะเยอะๆเพราะทั้งรายทั้งรายได้และชื่อเสียง ครูบางคนอยากมีแค่ศิษย์เพื่อสนองรองรับอัตตาของตนเองนะแต่ครูแต่มีครูสักกี่คนที่ไม่ได้อยากมีศิษย์ด้วยเหตุผลเหล่านี้หาแต่เหตุผลของการมีศิษย์คือการให้ความเมตตากรุณาความปรารถนาดีด้วยน้ำใสใจจริงแก่ศิษย์เท่านั้น แม้จะไม่มีผลตอบแทนใดๆกลับมาก็ตาม ครูแท้ไม่เคยปรารถนาสิ่งใดๆจากศิษย์นอกจากความรักความผูกพันที่มีต่อกันตราบจนลมหายใจสุดท้าย ผ่านพบกัน ถือว่าเป็นบุญวาสนา หากยังรักเคารพกัน ถือเป็นความทรงจำอันงดงามยิ่งนัก ครูรักศิษย์ทุกคนไม่มีวันลืมเลือนจนวันตาย อาจารย์สถิตธรรมเพ็ญสุข